สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะมื้อนี้ได้หอยจูบมาค่ะพี่น้องหรือว่าหอยขมบ้านเฮาเนาะจ้าอยู่ตลาดเขาเจ้าขายกิโลละหกสิบบาทเนาะในกรุงเทพค่ะพี่น้องอยู่แถวบ้านเฮาจักกิโลละจักบาทแล้วเนาะค่ะ ครอบว่าอยากกินแกงหอยแห้งแห้งพี่น้องเอ้ยอยากกินหลายมื้อแล้วค่ะแต่ว่าหากับมีขายค่ะก็เลยจัดมาเลยค่ะแช่น้ำไว้เป็นคืนแล้วค่ะแล้วก็เอามาล้างน้ำดีๆเนาะค่ะหลายๆน้ำเลยจนว่าน้ำใสพุ่นละค่ะ มื้อนี้เฮาก็สิแกงแบบง่ายๆเนาะค่ะแกงใส่ข้าวเบื่อบ้านเฮานี่แหละจ้ะใส่ผักอีเลิศ ล้างได้หลายน้ำเติมนะคะจนว่าน้ำใสแบบนี้แล้วเฮาก็ไปเอาไปต่อยหอยค่ะ ตัดก้นหอยออกก็ตัดออกหลายๆเลยค่ะมันจั่งสิบ่มีขี้มันตามขึ้นมานำเนาะเวลาเฮาจุบหอยนะคะ ก็สิได้บ่ขมขี้หอยค่ะ สมัยยายเพิ่นก็ต่อยน้อยๆล่ะค่ะ ต่อยหอยเสร็จแล้วเราก็ไปเอาไปล้างน้ำอีกน้ำหนึ่งค่ะล้างให้ไอ้เปลือกกาบหอยเล็กๆน้อยๆที่เราตัดออกมันหลุดออกไปหมดนะคะมันจั่งสิบ่ทิ่มแข้วทิ่มเหงือกเราเนาะค่ะหลังจากนั้นเราก็ไปแกงเลยค่ะ ใส่หัวซิงไคไปต้นหนึ่งค่ะเพื่อเพิ่มกลิ่นหอมนะคะดับกลิ่นคาวของหอยได้ดีค่ะต้มให้เดือดก่อนนะคะหลังจากนั้นเราก็ใส่ข้าวเบียร์ลงไปค่ะข้าวเบื่อก็มีอ่ามีพริกมีหัวหอมนะคะตำลงไปใส่กันให้มันแหลกๆค่ะแล้วก็เทลงไปผสมน้ำเทลงไปเลยจ้า หลังจากนั้นเราก็หมั่นคนอยู่ตลอดนะคะ หมั่นคนอยู่ตลอดค่ะเพื่อให้ข้าวเบียร์มันแตกโตแล้วก็ให้มันสุกทั่วกันแล้วก็บ่ให้มันติดหม้อพร้อมค่ะเราก็ปรุงรสค่ะสิใส่ผงชูรสหรือว่าสิใส่รสดีก็ใส่ไปเลยจ้าแล้วก็ใส่น้ำปลาแดกลงไปค่ะ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำก็ขาดเกลือบ่ได้เนาะค่ะเนาะเราก็สิคนไปเรื่อยๆ แฮ่งคนแฮ่งดีค่ะฝาอยู่ในเปลือกหอยก็สิหลุดออกมาเวลาเรากินก็สิได้กินง่ายนำค่ะ แกงไปจนว่าข้าวเบื่อสุกเนาะค่ะเนาะพอข้าวเบื่อสุกแล้วชิมรสชาติแซ่บแล้วเราก็ใส่ผักอีเลิศลงไปเลยค่ะ อยากใส่ผักคาดหรือว่าผักไอ้กะแยงเนาะค่ะเนาะแต่มันบ่มีขายค่ะก็เลยได้แต่ผักอีเลิศนะคะ ก็เอาละค่ะส่ำนี้ก็หอมแซ่บนัวแล้วจ้า คนให้เข้ากันดีๆนะคะเนาะหลังจากนั้นก็ปิดท้ายด้วยต้นหอมค่ะ แกงหอยแบบอีสานบ้านเฮานะคะแกงง่ายๆค่ะบ้านใดก็น่าจะแกงประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ หอมหอมค่ะพี่น้องมาเด้อแล้วล่ะค่ะแกงหอยมาเด้อจ้ามาจุบหอยนำกันจ้า
และนครศรีธรรมราชรวมถึงจังหวัดสงขลาด้วยค่ะในช่วงวันที่ สิบเจ็ด ถึง สิบเก้า ธันวาคมนี้ โดยล่าสุดนะคะทางผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชก็สั่งการให้ทุกหน่วยงานในพื้นที่เตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์ฝนตกหนักและฝนตกสะสม เนื่องจากอยู่ในช่วงของฤดูมรสุมและอาจจะส่งผลให้เกิดน้ำท่วมหนักขึ้นมาได้ในระยะนี้ เพราะฉะนั้นที่บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี